คุณผู้ชมคะพอพูดถึงวันวาเลนไทน์นะคะหลายคนก็จะนึกว่าวันนี้เป็นความรักระหว่างหนุ่มสาวเท่านั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามยังมีเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่เขามองว่าความรักนั้นสามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นได้อีกรวมทั้งการนำธรรมะเข้ามาทำให้ความรักนั้นเป็นความรักที่ดีนะคะวันนี้ค่ะคุณวริศราชูบรรจงมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ปัจจุบันในสังคมไทยรับค่านิยมจากต่างประเทศ และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันอย่างไร้ขอบเขต คนไทยในยุคไฮเทคโนโลยี ให้ความสำคัญกับวันแห่งความรักค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น และจากปัญหาความรักที่ต่างคนต่างดำเนินโดยปราศจากสติปัญญายั้งคิด มักก่อให้เกิดการตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ชั่ววูบ นำมาซึ่งความสูญเสียหลายต่อหลายครั้ง จากสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่พบคดีที่มีสาเหตุเกิดจากความรักไม่ลงตัวหลายสิบราย เหลือไว้เพียงคนข้างหลัง ที่เป็นครอบครัวต้องดูแลกันต่อ และไม่สามารถย้อนคืนชีวิตที่มีค่ากลับมาได้ ในทางกลับกันก็มีวัยรุ่นและเยาวชนบางคน หันมาใส่ใจธรรมะ เพื่อนำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อเป็นทุนไว้ในยามที่ชีวิตเจอปัญหาหรืออุปสรรค จุฑาภรณ์คำพิมาบุตรหรือปัดอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นพยาบาลอายุรศาสตร์โรงพยาบาลศิริราช และในยามว่างจากการทำงานประจำ ได้มาเป็นอาสาสมัครให้กับยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยเขามองว่าธรรมะจะช่วยให้จัดกระบวนการทางความคิดดีขึ้น มีสติมากขึ้น และสามารถรับมือกับปัญหาในชีวิตได้ดี ในวันวาเลนไทน์นี้จึงเลือกที่จะมอบความรักให้กับตัวเองก่อนที่จะนึกถึงคนอื่น
ความรักเนี่ยสามารถมอบได้ทุกวันให้กับทุกคนใช่ไหมคะ ก็อยากให้เยาวชนนะคะรักอย่างมีสติ อืมเพราะว่าถ้าเราขาดสติแค่แค่เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยเราสามารถทำเรื่องที่ผิดพลาดไปได้เลยอะค่ะ
นอกจากนี้ปัดยังบอกด้วยว่าในปัจจุบันสิ่งเร้าหรือกิเลสที่อยู่รอบตัวเรามีมาก แต่หากมีหลักธรรมะมาเป็นแนวทาง จะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติยั้งคิด และใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข น้องมิเชลหรือนิชดามิเชลเอเบล เด็กหญิงอายุเพียง สิบ ขวบ ชั้นป สี่ โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย แสดงความเห็นในแบบเยาวชน ต่อวันวาเลนไทน์ที่มีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมตะวันตกว่าตัวเองควรแสดงความรักต่อพ่อแม่ และการให้ที่สำคัญที่สุด คือการให้ใจที่เป็นการแสดงออกถึงความรักได้ดีที่สุด
วันนี้เป็นวันความรักใช่ไหมคะ หนูก็คิดว่าหนูควรจะแสดงความรักต่อพ่อแม่หนูอะค่ะ ก็คือเหมือนคืนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงหนูมาค่ะ หนูคิดว่าวันวาเลนไทน์ค่ะ การให้สิ่งที่ดีที่สุดคือการให้ใจของเราค่ะ เพราะว่าใจของเราคือความรักที่แสดงต่อคนอื่นได้ค่ะ
วันวาเลนไทน์เป็นเพียงสัญลักษณ์หนึ่งที่ชาวตะวันตกได้ร่วมกันระลึกถึงความรักของเซนต์วาเลนไทน์ หากแต่ในสังคมไทยที่นำมาเป็นวันซึ่งแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกัน ก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่ควรเป็นการแสดงออกที่ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีไทย ซึ่งถือว่าจะเป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืนมากกว่า ที่จะเห็นความสำคัญของความรักที่มีต่อกันแค่เพียงวันนี้วันเดียว วริศราชุบรรจงจับประเด็นข่าวร้อน รายงาน
นะคะะรักกันได้ทุกๆวันไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกับรายการค่ะ